งานสัมมนาสำคัญของกองทัพนะครับ RTF Symposium ก็เป็นงานเสวนาวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ มีการเปิดเผยถึงแผนยุทธศาสตร์โดยเฉพาะของกองทัพอากาศ
อืม ทำไมบรรยากาศหวานจังอะ
ท่านนาย กไปร่วมงาน
ค่ะ
บิ๊กทินรัฐมนตรีกลาโหมไป คุณวิโรจน์ในฐานะประธานกรรมาธิการทหาร
ค่ะ
ก็ไปเยี่ยมชมนิทรรศการนี้ด้วยนะทีนี้ลองจับสังเกตเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะม่วนซื่นเลย
อา สีชมพู
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านโดยเฉพาะสสก้าวไกลกับทางรัฐบาลที่ไป
ค่ะ
ร่วมงานนี้นะครับแล้วก็มีบิ๊กทินไปด้วยเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายต่างก็เห็นดีกับการพัฒนาเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ของกองทัพอาจจะทำให้เราลืมคำประกาศตัดงบกองทัพตัดงบซื้ออาวุธที่บางพรรคเคยประกาศกันไปเลยโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยสมัยกอดคอกันเป็นฝ่ายค้านในสภาชุดที่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ข่าวข้นคนข่าวตรวจสอบย้อนกลับไปที่กองทัพที่กระทรวงกลาโหมได้รับคำยืนยันแบบนี้ครับว่าการพิจารณางบประมาณปี
อืม อืม
67 วาระที่ 2 เหล่าทัพแทบจะไม่โดนตัดงบซื้ออาวุธเลยนะ
อ้าว
งบหลักๆที่โดนตัดเนี่ยเป็นงบก่อสร้างในโครงการที่ล่าช้าและงบฝึกอบรมโครงการป้องกันยาเสพติดซึ่งเป็นการอบรมกำลังพลของตัวเองไม่ได้บูรณาการหน่วยงานอื่นอันนี้จะถูกปรับแต่ว่าถ้าเรื่องงบประมาณซื้ออาวุธ
ค่ะ จัดเต็ม
ไม่ถูกปรับเลยส่วนงบจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกจัดตัดจริงๆเนี่ยแบบใหญ่ๆมีโครงการเดียวคือโครงการจัดซื้อเรือฟริเกต ที่น่าตกใจก็คือโครงการจัดซื้อเรือฟริเกตลำนี้ครับเป็นลำใหม่ที่กองทัพเรือต้องการจัดซื้อและเคยมีข่าวว่าจะนำมาทดแทนเรือดำน้ำของจีนที่ติดตั้งเครื่องยนต์จากเยอรมนีไม่ได้คำถามมีอยู่ว่าเรือดำน้ำจีนยังเคลมไม่จบว่าจะได้เงินที่จ่ายไปแล้วคืนหรือไม่ต้องตั้งต้นของบมาเติมกันเท่าไหร่แต่กองทัพเรือเสนอโครงการขอจัดซื้อมาเรียบร้อย ภาษาวัยเก๋าเขาเรียกว่าวัยทายาทหรือวัยปานวอก
แปลว่าอะไร ไหว <laughs> ไหวปานวอก
ส่วนจะเรียกลักไก่ด้วยหรือไม่ข่าวข้นคนข่าวเดี๋ยวจะไปสืบเสาะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังต่อไปส่วนยุทโธปกรณ์อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ซื้อและถ้าหากซื้อล่าช้าก็อาจจะไม่ทันการก็คือการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่เนื่องจากวิวัฒนาการมันพัฒนาไปหลายเจนละ
อืม
ถ้าหากเราทำโครงการช้าอนุมัติช้าเครื่องบินรบเราก็อาจจะตกเจนกลายเป็นเศษเหล็กลอยได้เหมือนกันฉะนั้นก็ต้องมีงบประมาณสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ด้วย
ค่ะ นั่นสิเดี๋ยวไม่ in trend นะคะพอพูดถึงกองทัพอากาศนะคะมีข้อมูลจากงานสัมมนาวิชาการ RTAF เนี่ยแหละค่ะกองทัพอากาศจัดขึ้นเองแล้วก็เผยแพร่สมุดปกขาวของกองทัพอากาศปี 67 นะคะประเมินสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ไทยจะเผชิญจากนี้ไปนะไปจนถึงปี 2580 เลยค่ะ ยกตัวอย่างเราจะเจออะไรบ้าง การรักษาดุลยภาพความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจ มีเรื่องของภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรง โรคอุบัติใหม่ อาชญากรรมทางไซเบอร์ ความขัดแย้งระหว่างรัฐต่อรัฐ สมุดปกขาวของกองทัพอากาศนะคะ ได้แจกแจงตารางแผนการพัฒนากองทัพอากาศทุกมิติ หรือว่า All Domains Project กำหนดเป็นแผนงบประมาณปี 68 ถึงปี 77 10 ปีนะคะ 68 ถึง 77 นะคะ ระบุเอาไว้ว่างบประมาณ 2568 มีความต้องการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนแบบที่ 19 หรือว่า F-16 ฝูงบิน 102 กองบิน 1 เนื่องจากว่าครบอายุการใช้งาน จัดหาจำนวน 1 ฝูงบินละกัน แล้วก็ทำแผนต่อเนื่องปี 2580 ถึงปี 89 จัดหาทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16 ฝูงบิน 403 กองบิน 4 ตาคลี เนื่องจากว่าครบอายุการใช้งานจำนวน 1 ฝูงบินโครงการอื่น ๆ ที่สำคัญค่ะ เรื่องของการจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลาง โครงการวิจัยพัฒนาระบบอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ฟื้นฟูอากาศ การจัดหาระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ โครงการจัดหาเครื่องบินรับส่งบุคคลสำคัญ ทดแทน A340 500 นะคะ โครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางรับส่งบุคคลสำคัญ อันนี้จริง ๆ จัดหาทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะข่าวข้นคนข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ไปเจอว่าการเลือกแบบเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่กำลังจะปลดประจำการเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือ แล้วก็ต่อรองกับประเทศผู้ผลิตก็คือสหรัฐอเมริกา ผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่ F-16 นะคะแล้วก็ประเทศสวีเดนที่เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่กริพเพนยึดหลักการที่กองทัพอากาศได้ประโยชน์เพิ่มเติมในเรื่องเทคโนโลยี รวมไปถึงผลประโยชน์ตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย กองทัพอากาศค่ะ จะให้ทั้งสองค่ายผู้ผลิตยื่นมาข้อเสนอต่างๆ เอามาขอดูหน่อยนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังมีเวลาศึกษาเปรียบเทียบ เพราะว่าถ้าไปดูตามกรอบเวลาจะต้องดำเนินการเลือกแบบเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน เพื่อที่จะสรุปแล้วก็เอาไปให้กับคณะกรรมาธิการงบประมาณตามขั้นตอนการพิจารณางบประมาณในปีงบประมาณ 68 ค่ะ
ครับส่องกองทัพเรือกันบ้างอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่ากองทัพเรือเคยเสนอแผนซื้อเรือฟริเกตหรือว่าเรือรบบนน้ำสมรรถนะสูงคือรบได้3มิติอากาศก็ได้บนน้ำก็ได้ใต้น้ำก็ได้เพื่อจะทดแทนเรือดำน้ำจีนที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับก็มีไอเดียกันว่าจะนำเงินที่จ่ายไปแล้วในโครงการซื้อเรือดำน้ำโยกเอาไปซื้อเรือฟริเกตจากจีนแทนซึ่งหากยังขาดก็อาจจะขาดไม่มากนักก็คือเติมเงินเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้เรือฟริเกตดีๆอีกหนึ่งลำแต่เรื่องหยุดชะงักไปเพราะว่าเรือดำน้ำยังเคลียร์กันไม่ลงตัวแต่กลับมีข่าวล่าสุดว่ากองทัพเรือโดนตัดงบซื้อเรือฟริเกตลำที่จะมาทดแทนเรือดำน้ำเรียกว่ามีการ ชิงเสนอกันอย่างรวดเร็วข่าวข้นคนข่าวจึงขอย้อนไปดูไทม์ไลน์เรือดำน้ำไทยที่บอกว่าเป็นวิบากจริงๆครับล่าสุดก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะ 28 เมษายน 2558 ครม.พลเอกประยุทธ์สมัยแรกเห็นชอบในหลักการให้กองทัพเรือศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการพร้อมทั้งให้สำรวจอู่ต่อเรือดำน้ำชั้นนำของโลก 6 แห่งแต่ทางจีนเนี่ยให้ข้อเสนอดีที่สุดโดยเสนอเรือดำน้ำหยวนคลาส S26T
ค่ะ
จากนั้นกรกฎาคมปี 59 ครับกระทรวงกลาโหมอนุมัติความต้องการซื้อเรือดำน้ำ3ลำ 18 เมษายนปี 60 ครม.อนุมัติ จัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน 1 ลำวงเงิน 13,500 ล้านกำหนดส่งมอบในปี 66 และมีแผนการจัดซื้ออีก 2 ลำรวมเป็นเงิน 36,000 ล้านในเวลา 11 ปีนี่เป็นวาระจรไม่มีแถลงด้วยนะ
อืม
1 พฤษภาคม 2560 พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เสนาธิการทหารเรือยศในขณะนั้นและท่านเป็นประธานคณะกรรมการบริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำเป็นผู้แทนผบ.ทร.ท่านเดินทางไปลงนามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนก็ไปแถลงข่าวกันบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรถ้ายังจำกันได้ 7 ตุลาคม 62 ครับกองทัพเรือเสนอของงบประมาณรายจ่ายปี 2563 จัดซื้อเรือดำน้ำลำที่ 2 และ 3 ในวงเงิน 22,500 ล้าน ปี 63 รัฐบาลขอให้แต่ละหน่วยงานโอนงบปี 63 กลับคืนมาเอาไปแก้ปัญหาโควิด -19 ทางกองทัพเรือก็คืนงบซื้อเรือดำน้ำแต่ในการจัดทำร่างพรบงบปี 64 ได้นำเสนอขอนำงบผูกพันมาจัดซื้อเรือดำน้ำทั้ง2ลำที่เหลือ 31 สิงหาคมปี 63 ครับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบปี 64 มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตัดงบจัดหาเรือดำน้ำ2ลำจำนวน 3,925 ล้านบาทออกไปจนกระทั่ง 2563 ถึง 2565 สถานการณ์โควิดต่อเนื่องครับงบทหารก็ถูกปรับลดลง 9 มกราคมปี 65 คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสเพื่อไทยแถลงข่าวประเด็นทางเยอรมนีอาจจะไม่ขายเครื่องยนต์ MTU 396 ให้กับจีนเพื่อติดตั้งให้กับเรือดำน้ำของไทยและนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของประเด็นเรื่องเครื่องยนต์เลย 9 มิถุนายนปี 65 กองทัพเรือหารือกับท่านรองประธาน CSOC เรื่องปัญหาเครื่องยนต์ MTU 396 ที่มันไม่สามารถจัดหาให้กับไทยได้แล้วก็เสนอเป็นเครื่องยนต์ CHD 620 แทนแต่กองทัพเรือยืนยันความต้องการเดิมครับและให้บริษัททำข้อเสนอทำแผนงานแก้ปัญหาและเวลาในการส่งมอบเรือดำน้ำภายใน 60 วันให้ส่งกลับมาภายในวันที่ 9 สิงหาคม 2565ปี
พอมาปี
2566 ครับน่าจะช่วงกลางปีครบกำหนดส่งมอบเรือดำน้ำตามสัญญาแรกดั้งเดิมนะแต่ทางจีนเนี่ยขอขยายเวลาส่งมอบไปเป็นเดือนเมษายน
ค่ะ
2567 เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด และก็ด้วยปัญหาเครื่องยนต์ที่ยังไม่ลงตัว การต่อเรือและการส่งมอบคงล่าช้าออกไป 3-4 ปี ล่วงเลยมาถึง 20 ตุลาคม 66 ครับ คุณสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังจากไปตรวจเยี่ยมกองทัพเรือว่าถ้าไม่ได้เครื่องยนต์ตามสัญญาเดิมนะกองทัพเรืออาจจะขอเปลี่ยนรายการไม่เอาเรือดำน้ำขอเป็นเรือฟริเกต 3 ระบบ หรือถ้าไม่ได้ฟริเกตเป็น OPV เรือตรวจการระยะไกลทดแทนก็ได้ 20 พฤศจิกายน 66 ครับผู้บัญชาการทหารเรือแถลงว่ากองทัพเรือได้ทำหนังสือถึงสำนักงานอัยการสูงสุดสอบถามใน 3 ประเด็นคือ 1. การปรับแก้เครื่องยนต์เป็นสาระสำคัญหรือไม่ 2. การจะเปลี่ยนเรือดำน้ำมีขั้นตอนอย่างไร ไม่ใช่อยู่เฉยๆจะบอกว่าเปลี่ยนได้ แล้วก็ 3 อนุมัติให้แก้ไขเครื่องยนต์อำนาจเรื่องนี้อยู่ที่ใครใช้เวลาประมาณสัก 30 วันจนกระทั่ง 10 มกราคมมีข่าวว่าอัยการสูงสุดตอบกลับข้อกฎหมายของกองทัพเรือแล้วแต่ผลสรุปจะเป็นอย่างไรเนี่ยท่านรัฐมนตรีสุทินบอกว่าให้จบที่คณะรัฐมนตรีตัดสินใจจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าเรื่องนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้ตัดสินใจเมื่อไหร่กันแน่
ยาวนานเหลือเกิน <chuckles> มันจะนานไปอีกแค่ไหนคะ?
ครับ